ผมมีเพื่อนรักในวัยเรียนอยู่คนหนึ่งนะครับ จบปริญญาตรีมาด้วยกัน เขาไปเอาดีทางด้านการศึกษา ส่วนผมหันมาทำงานทางด้านเอกชน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันโทรมา บอกกับผมว่า เฮ้ยไอ้โบ้ เดี๋ยวกูจะให้เหรียญหลวงพ่อกวยมึงฟรีเหรียญหนึ่งว่ะ ผมก็ถามกลับไปทันทีว่า เอาไอ้ขัน เหรียญออกวัดไหนวะเนี่ย ทันหลวงพ่อกวยหรือเปล่า มันก็บอกว่าเฮ้ย ทันสิ ออกวัดพระปราง จังหวัดสิงห์บุรี ผมก็บอก อ๋อ รู้จัก วัดพระปรางสิงห์บุรีเนี่ยตามดูมานานแล้ว แต่เท่าที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพระเนื้อดินนะเว้ย เป็นสมเด็จ ไม่ได้ออกเหรียญไม่ใช่เหรอ ไอ้ขันก็บอกว่าเนี่ยกูก็ไปเช่ามาปิดมาหลายองค์เลย ขายไปจนได้ทุนคืนมาแล้วเนี่ย ก็เลยว่าจะยกให้มึงหนึ่งเหรียญ กูก็ไม่รู้ว่าเก๊หรือเปล่านายโบ เดี๋ยวมึงไปเช็คของมึงเองกันละกัน ให้พระยังไม่พอนะครับ มันยังให้ค่า Messenger เพื่อให้ผมจ้างพี่แมสวิ่งไปรับเหรียญที่มันอีก บอกโอ้เพื่อนดีๆอย่างนี้หายาก แต่ว่ามันก็มาจุดประเด็นไว้เรื่องเหรียญเก๊ไม่เก๊อีก ว่าและไอ้ขันมันก็ส่งพระมาให้ดูนะครับ ที่มันไปเหมามาเนี่ย มีตั้งแต่พิมพ์ใหญ่เนื้อทองคำ พิมพ์เล็กเนื้อทองคำ พิมพ์ใหญ่เนื้อเงิน แล้วก็พิมพ์เล็กเนื้อเงิน โชว์อย่างนี้นี่ผมก็เลยลืมไปเลยว่าเอ๊ะแล้วมันมีเนื้อทองแดงหรือเปล่าวะเนี่ย ส่วนที่ไอ้ขันเพื่อนเลิฟยกให้ผมก็คือ พิมพ์ใหญ่เนื้อเงินนี่แหละครับ เราตามมาดูพระไอ้ขันเริ่มจากเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่กันก่อน พวกเล่นเลี่ยมทองแล้วก็ฝังเพชรรัสเซียซะเลยเนี่ย ผมก็พิเคราะห์พินิจพิจารณาดูแล้วทำยังไงดีวะเนี่ย คิดได้ดังนั้น ผมก็ลอง search หาพระรุ่นนี้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้เพื่อนๆดูรูปพระของไอ้ขันเพื่อนผมให้ดีก่อน เดี๋ยวผมจะเอาของคนอื่นมาเทียบให้ดู พิมพ์ใหญ่ผ่านไป เดี๋ยวดูพิมพ์เล็กครับ พิมพ์เล็กเนื้อทองคำจะมีลักษณะเด่นตรงความยุ่งเหยิง เส้นขนแมวที่ผิวเหรียญ ขยายให้ดูกันจะๆเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ถ้าเป็นพิมพ์เล็กเนี่ยจะมีเส้นขนแมวเยอะมาก เดี๋ยวเปลี่ยนไปดูด้านหลังกัน คราวนี้ผมจะขยายด้านหลังให้ดูชัดๆ ด้านข้างของพระปรางเนี่ยจะมีการตอกโค้ด สังเกตว่าจะเป็นเนื้อยุบลงไปนะครับ ไม่ได้นูนขึ้นแบบยันสี่ตัว ลืมไปท่านผู้ฟัง เหรียญพิมพ์เล็กเนื้อทองคำเนี่ย นอกจากที่เลี่ยมแล้วเนี่ย ไอ้ขันเพื่อนผมมันยังถ่ายตอนที่ไม่เลี่ยมไว้ด้วย เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูอีกทีนะครับ ชัดเลยนะครับ ว่าจะมีเส้นวิ่ง สังเกตสันจมูกของหลวงพ่อกวยไว้นะครับ ดูด้านหลังอีกทีหนึ่ง เอาละ พอจะติดตากันไหม เรียกได้ว่ามีเส้นขนแมวแทบจะทุกอนูกันเลยทีเดียว เนื้อทองคำเนี่ยหาชมยาก พิมพ์เล็กจะหาชมยากกว่าพิมพ์ใหญ่ ผมก็เลยโชว์พิมพ์เล็กของไอ้ขันให้ดูก่อน เดี๋ยวพิมพ์ใหญ่จะพาไปดูของรูปในอินเทอร์เน็ตที่หาได้ มาดูด้านข้างของเหรียญเนื้อทองคำกันนะครับ เป็นลักษณะของการตัดที่ว่าตัดยังไม่ขาดซะทีเดียว แต่ว่าก็จะมีเส้นวิ่งของเส้นตัดพาดผ่านตัวด้านข้างของเหรียญเฉพาะบางจุด คราวนี้ข้ามไปดูเนื้อเงินกันครับ เราสตาร์ทกันที่เนื้อเงินพิมพ์ใหญ่ก่อน สังเกตนะครับ จะมีสีฟ้าฟ้าอ่อนๆ สีคล้ายๆสีครามเนี่ย กระจายอยู่ทั่วทั้งเหรียญเลย เนื้อเงินจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เรากำลังทัศนาเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่กันอยู่ สังเกตที่ศีรษะของท่านนะครับ จะมีรอยบุ๋มเห็นไหม แล้วก็สันจมูกเนี่ย ตัวระหว่างคิ้วเนี่ย เนื้อจมูกเนี่ย จะหลุดออกมาจากผิวหน้าเลย คือจมูกนี่เป็นจมูกจริงๆ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังจะมีการตอกโค้ดอะที่ใต้ของพระปรางนะครับ อ่า ขยายให้ดูกัน จบจากพิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวไปดูพิมพ์เล็กกันครับ พิมพ์เล็กเนื้อเงินก็ลักษณะเหมือนกับพิมพ์เล็กเนื้อทองคำเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมีเส้นขนแมวเยอะขนาดนี้ แล้วก็ยังมีลักษณะร่วมของเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่ คือเขาจะมีลักษณะสีฟ้าอ่อนๆอยู่ที่ผิวเหรียญนะครับ แล้วองค์นี้ก็ยังมีผิวสีน้ำตาล แจมเป็นบางจุด ดูรอยบุ๋มที่ศีรษะไว้นะครับ พิมพ์เล็กเนี่ยจะเป็นคนละแบบกับพิมพ์ใหญ่ก็คือรอยบุ๋มที่ศีรษะหลวงพ่อกวยเนี่ยจะบุ๋มแยะกว่า ด้านหลังก็เช่นกันครับ ลักษณะที่เด่นชัดก็คือขนแมว ส่วนโค้ดที่ตอกเนี่ยจะตอกแค่ซ้ายมือของเราเท่านั้น ไม่เหมือนเนื้อทองคำที่ตอกโค้ดทั้งซ้ายและขวา คราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ไปดูประวัติพอ search ใน Google ปุ๊บโอ้ขึ้นมาเพียบเลย อย่างแรกเลยรูปที่เอามาโชว์เนี่ยเป็นรูปของสำนักพิมพ์ผู้จัดการนะครับ สังเกตว่าเขาจะโชว์เนื้อเงินกับเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงจะไม่มีการตอกโค้ดใดๆ พอจะดูทันไหมเพื่อนๆ ดูใต้รูปพระปรางไว้นะครับ อ่า นี่ขยายให้ดูเลย ใต้พระปรางจะว่างโล่งโจ้ง นอกจากนี้แล้ว สำนักพิมพ์แมเนเจอร์ยังได้บอกพระเกจิผู้เข้าร่วมพิธีปลุกเสกในครั้งนี้ด้วย ผมจะอ่านชื่อพระเกจิให้เพื่อนฟัง ปลุกเสกในพิธีเสาห้า ซึ่งนิมนต์พระเกจิที่โด่งดังมาทั้งหมด เป็นเกจิสายหลวงปู่ศรีวัดพระปรางทั้งสิ้น ทุกองค์จะมีความเกี่ยวพันเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศรีไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ ประกอบด้วย หนึ่ง หลวงพ่อทองวัดพระปราง สอง หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม สาม หลวงพ่อฟุ้งวัดสะเดา สี่ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม แน่ องค์นี้ผมรู้จักครับ องค์ที่ห้าคือหลวงพ่อเจ้ยวัดห้วยเจริญสุของค์ที่หกหลวงพ่อบัววัดแสวงหา องค์ที่เจ็ดหลวงพ่อพิมพ์วัดวิหารทอง และองค์ที่แปดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ องค์นี้ชื่อเสียงโด่งดังทั้งประเทศ ส่วนองค์ที่เก้าปิดท้ายคือหลวงปู่เย็นวัดกลางชูศรี เรียกได้ว่าเป็นพระชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้นของจังหวัดสิงห์บุรีทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูองค์อื่นที่ไม่ใช่พระของไอ้ขันเพื่อนผมกัน เริ่มต้นจากเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ก่อน ผมก็เทียบรูปของไอ้ขันเพื่อนผมกับรูปที่ผมหาได้จากอินเทอร์เน็ตรูปนี้นะครับ เรียกได้ว่าตำหนิก็ตรงกันทุกอย่าง ที่สังคติของท่านตอกโคดอะอยู่ให้เพื่อนสังเกตดูนะครับ เป็นบุ๋มลงไป คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังมีการตอกโคดอะซ้ายขวาของพระปราง นี่ต้องให้เครดิตกับรูปของทุกท่านที่ผมนำมาใช้นะครับ นำมาใช้เพื่อถ่ายทอดความรู้ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เห็นภาพชัดๆ แล้วเวลาหาเช่าจะได้มี reference อ้างอิงกัน อย่างผมนี่ได้มาด้วนๆเลย ไม่มีความรู้มาก่อนก็เลยต้องวิ่งหาความรู้ ก็เอามาฝากเพื่อนด้วย คือไม่รู้คนเดียว เห็นแล้วก็เอามาฝาก เอาให้ทุกท่านได้ดูแบบรวบรวมดูง่ายในชุดเดียว จบเนื้อทองคำแล้วคราวนี้เราไปเนื้อเงินกันต่อ แต่ว่าพระที่ผมหารูปในอินเทอร์เน็ตได้ เป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งนั้นเลย ท่านผู้ฟังไม่มีพิมพ์เล็กเลยจริงๆ เรามาดูเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่กัน ให้สังเกตคราบสีคราม ผมไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำยาขัดเงินหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นอะไร แต่ว่าเนื้อเงินก็เช่ามาเยอะนะ ก็ยังไม่เคยเห็นคราบแบบนี้เลยนะ อาจจะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยจริงๆ ให้เพื่อนดูสามสิ่งที่ผมจะแจ้งต่อไปนี้ รอยแตกทางด้านซ้ายมือครับ ตามลูกศรชี้ แล้วก็รอยแตกทางด้านขวามือ ขวามือนี่ ขวามือเรานะครับ มีสองจุด ที่สำคัญคือรอยแตกที่บนศีรษะของหลวงพ่อกวย เห็นเป็นรอยบุ๋มอยู่ใช่ไหม แล้วก็สันจมูกโด่งๆของท่านระหว่างลูกตาสองตา ที่ผมบอกว่ามันหลุดออกมาเหมือนเป็นเนื้ออีกชิ้นหนึ่ง ก็เป็นเช่นนั้นเลย ภาพเนี่ยถ่ายมาชัดเจนมาก เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกัน เอาละดูนะครับ โค้ดอะจะอยู่ใต้ฐานเท่านั้น อ่า เป็นยังไงเพื่อนๆ ก็ยังมีลักษณะของความเป็นคราบสีน้ำเงินกระจายนะ ถึงจะสู้ด้านหน้าไม่ได้ ก็แล้วแต่คราวนี้จะเฉลยแล้วเราว่าเขาเช่าหากันเท่าไหร่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าพระองค์นี้เนี่ยถูกปิดไปในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเชียวนะ แม่ต้องขอบคุณไอ้ขันเพื่อนผมทีเดียวเชียวที่ยกให้ผมฟรีๆ เอาละครับ ใครที่อยากจะหาเหรียญหลวงพ่อกวยมาขึ้นคอ แต่ว่าสู้ราคาเหรียญรุ่นหนึ่งหลักล้านของท่านไม่ไหว ผมก็มีทางออกไวๆมาให้ท่านพิจารณาเช่าหากันแล้ว ที่วัดพระปรางสิงห์บุรี หากว่าเนื้อเงินราคาว่ากันไปเป็นหลักหมื่น รับรองได้ว่าทองคำขึ้นหลักแสนแน่นอน มีเงินยังไงซื้อแล้วมีความสุขก็จัดได้เลยครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับความรู้โดยทั่วถึงและให้เครดิตกับเจ้าของภาพทุกท่านด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดี